เอาเปิดภาพมาพาขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา นะอ๋อเบิ่งดอกไม้ก่อนพี่น้องคืองามแท้ พาชมดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าคืองามแท้ โอ้พาเบิ่งดอกไม้ป่าพี่น้องงาม ดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าสวยงาม มีบานพร้อมพุ่นนะ ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา ดอกไม้พร้อม ทางลงทางน้ำไหลลง ขึ้นเขาพาชม ธรรมชาติบ้านเฮา เดินทางขึ้นเขาพาชมธรรมชาติ บ้านเรา หินเป็นชั้นเป็นชั้น หลังฝนหยุดตก หลังฝนหยุดตก ชมบรรยากาศ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติ บ้านเรา ที่ใส่ก็มีดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้งาม ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ อยู่ใส่ก็มี ไม้ป่า พาชมดอกไม้ป่าสวยงาม ดอกไม้ป่าสวยงามธรรมชาติเฮ้ยมันเหือบก็มีบัด งอเช่นมันเหือบพี่น้อง มึงเอา ชมดอกไม้ป่าสวยงาม เดินป่าชมหินสวย หินสวยธรรมชาติ อ้าวดอกไม้งามนะถือแดดเหี่ยวสาบอยู่ ดอกไม้สวยพี่น้องดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าชมดอกไม้ ว่าดอกไม้งามไปมันทางความ งามบ่พี่น้องป่าไม้งามบ่ งามคอมเมนต์มา ป่าไม้สวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา กกเอี้ยง ดอกไม้ มาเบิ่งดอกไม้งาม มาถึงนี้ก็แชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย ขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร